บรรยากาศ ค่ำนี้ที่จังหวัดหนองคายครับ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันที่ เลอของนะฮะ ไปดูว่ามีอะไรบ้าง เหมือนอย่างที่บอกครับ ก็ไม่รู้จะกินได้เยอะแค่ไหนเพราะว่า เอ่อ มันกลางคืนด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องชิมดูหน่อยว่าอาหาร อร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า เพราะว่า ผมน่าจะยังไม่เคยมาชิมที่ร้านนี้เลยนะฮะ ร้านอาหารต้องลองนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันฮะ เอ่ออาจจะมาผิดเวลานิดนึงครับ เพราะว่าเราจองไว้ <laughs> ไว้นานแล้วนะครับ ก็เพิ่งมาถึงฮะ นี่เป็นอาหารที่ สั่งไว้นะครับนี่อย่างลาบเป็ดบ่เอ้ยลาบหมูเนาะ
หมูหลับหมู
ลาบหมูเอียงนะ ห่อหมกอย่างนะ
ความโอเค
ห่อหมกทะเลปลาอย่างนี้เจ้านาย
ปลานิล
ปลา
หลับหมู
ปลาปลาลาดพริกเนาะ
ปลาลาดพริก
หลับหมูวะ
เฮ้ยผัดโอ้ปนปนโอ้ยบ่เป็นปนนี่ยังก่อนเขาเอิ้น
ปล่อยเพียง
พริก
บ่ยังก่อนเขาเอิ้นนะ
แจ่ว
<laughs> แล้วก็อ่ะแกงครับแกงเอานะครับนาสีแซ่บนาสีแซ่บครับ
ครับครับ
อ่ะชิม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  กันเกากันเกากินอะไรนะ กินอะไร แล้วกับข้าวเป็นไงกับข้าวเป็นไง กับข้าวเมื่อกี้เป็นไง กับข้าวก็อร่อย ไอติมล่ะ ไอติมก็อร่อย เหรอ เอาถ้าอร่อยจริงเยี่ยมหน่อยเยี่ยมหน่อย เยี่ยมหน่อย นี่ร้านอะไรรู้ไหมนี่
เลอโขง
โอ้โหเลอโขง เวลาแสบว่าสันอ่า ฮะ โอ้ไอเดือนซื้อให้ โอเค